Nogen noget nogle สามคำนี้หน้าตาคล้ายๆกันแต่ใช้ไม่เหมือนกันเลยนะคะ Nogen noget nogle สามคำนี้เป็นคำในกลุ่มของ ubestemt pronominer นะคะ จะเป็นคำที่ใช้บอกปริมาณ สิ่งของ สถานที่ หรือว่าบุคคล ที่ไม่สามารถชี้ชัดเจาะจง หรือว่าระบุระบุจำนวนเข้าไปได้ว่าเป็นเท่าไหร่นะ ซึ่งมันจะให้ความหมายว่าบาง บ้าง นิดหน่อย สักอย่าง บางสิ่งบางอย่าง สักคน หรือว่าบางคน ประมาณนี้นะคะ ซึ่งมันจะใช้นำหน้าคำนามนะ หรือว่าใช้เป็นคำสรรพนามในประโยคก็ได้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามันไปใช้จากคำว่า
ยังไง
nogen กันก่อนนะคะ nogen เมื่อเอามาใช้เป็นคำสรรพนามนะ มันจะให้ความหมายว่าใครสักคน ใครบางคนนะ ก็คือใช้แทนตัวบุคคลนั่นเองนะคะ อ่ะ ยกตัวอย่างเช่น
Er der nogen hjemme?
Nogen hjemme นะ มีใครอยู่บ้านบ้างไหมนะคะ มีใครอยู่บ้านบ้างไหมนะคะ ถ้าคือถามถึงใครสักคนนะที่ไม่ได้ระบุตัวเข้าไปเนาะ อ่ะ หรือ
Det er nogen, der har drukket min kaffe.
Det er nogen de har drukket min kaffe นะ มีใครสักคนดื่มกาแฟของฉันไปแน่ๆเลยนะคะ มีใครสักคนดื่มกาแฟของฉันไปแน่ๆเลยนะนะคะ
ต่อไป
nogen จะใช้นำหน้าคำนามค่ะ ทีนี้คำนามในภาษาเดนิชนะคะ มันจะมีคำนำหน้านามใช่ไหมคะ นั่นก็คือ en หรือว่า it ใช่ไหมคะ คำนามที่จะใช้กับ nogen เนี่ยค่ะ จะต้องอยู่ในรูปของ N-ord นะคะ หรือว่านำหน้าด้วย en เท่านั้นนะ ซึ่งมันจะใช้ได้กับประโยคสองรูปแบบด้วยกันค่ะ นั่นก็คือประโยคแบบปฏิเสธนะคะ แล้วก็ประโยคแบบคำถาม เดี๋ยวเรามาดูประโยคแบบปฏิเสธกันก่อนค่ะ ประโยคปฏิเสธนะ มันจะมาคู่กับคำว่า ikke นะคะ แล้วก็คำว่า aldrig นะ ikke ก็คือไม่ใช่ไหมคะ aldrig ก็คือไม่เคยนะ ยกตัวอย่างเช่น Vi har ikke nogen bil นะคะ Vi har ikke nogen bil นะ พวกเราเนี่ยไม่มีใครมีรถกันบ้างเลยนะคะ bil ก็เป็นคำนามแบบ N-ord ใช่ไหมคะ ก็จะเอามาใช้ในประโยคแบบปฏิเสธแบบนี้ค่ะ อ่ะ หรืออีกสักตัวอย่างหนึ่ง
Jeg har aldrig haft nogen mening om politik.
ฉันเนี่ยไม่เคยมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องการเมืองเลยนะคะ อ่ะ เป็นประโยคแบบปฏิเสธนะคะ แบบ aldrig นอกจากคำนามแบบ ental แล้วนะคะ ยังสามารถได้ใช้คำนามแบบ flertal ก็ได้นะ หรือแบบพหูพจน์นะคะ อ่ะ ยกตัวอย่างเช่น Vi har ikke nogen børn นะคะ Vi har ikke nogen børn นะ พวกเราเนี่ยไม่มีลูกกันสักคนเลยนะคะ อ่ะ หรือ Min mand og jeg har aldrig haft nogen problemer นะคะ Min mand og jeg har aldrig haft nogen problemer นะ สามีของฉันและฉันเนี่ยไม่เคยที่จะมีปัญหากันสักนิดเลยนะคะคำว่า problemer นะคะ แล้วก็ barn นะ เป็นคำนามแบบพหูพจน์ค่ะ ใช้แบบพหูพจน์ก็ได้เหมือนกันนะคะนะคะ
ต่อไป
nogen ที่ใช้แบบประโยคคำถามนะคะคำนามที่ใช้จะต้องเป็นคำนามแบบพหูพจน์เท่านั้นค่ะ หรือแบบ flertal นะ ยกตัวอย่างเช่น Har du nogen søskende นะคะ Har du nogen søskende คุณมีพี่น้องบ้างไหมนะ Har du nogen penge? Har du nogen penge? คุณมีเงินบ้างไหมนะคะ Købte I nogen kage, da I var hos bageren นะ พวกคุณน่ะได้ซื้อเค้กมาบ้างไหมตอนที่ไปร้านเบเกอรี่น่ะนะคะ ซื้อมาบ้างไหมนะคะอ่ะลักษณะของประโยคคำถามก็ใช้ประมาณนี้ค่ะ พวกคำนามกลุ่มอื่นๆนะคะอ่ะพวก abstract นะคะอ่ะศัพท์หรูดูมีความรู้นิดนึงนะคะ abstract นะคะก็คือคำนามที่เป็นแบบอ่านามประธรรมนะคะจับต้องไม่ได้นะอ่าเช่น en mening นะคะอ่าความคิดเห็นนะคะ en idé นะความคิดนะคะหรือว่า in tvivl นะคะ in tvivl นะก็คือความสงสัยข้อสงสัยนะแบบนี้เป็นต้นนะคะ ก็ใช้ในประโยคคำถามได้เหมือนกันนะยกตัวอย่างเช่น
Er der nogen tvivl om resultatet?
Er der nogen tvivl om resultatet นะคะ คุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับผลลัพธ์นั้นบ้างไหมนะคะ อ่ะนี่ก็เป็นกลุ่มคำนามแบบ abstract นะคะ แต่มันจะต้องเป็น N-ord ด้วยนะคะ เพราะว่ามันใช้กับ nogen นะ ต่อไปคำว่า noget นะคะ noget ถ้าเราใช้เป็นคำสรรพนามนะ มันจะให้ความหมายว่าบางสิ่งบางอย่างนะ ยกตัวอย่างเช่น
Det er noget, jeg må tale med dig om.
Det er noget jeg må tale med dig om นะคะ ฉันเนี่ยมีอะไรบางอย่างที่จะพูดกับเธอนะคะอ่ะฉันมีอะไรบางอย่างที่จะพูดกับเธอนะอ่ะหรือ
Han har ikke sagt noget om det.
Han har ikke sagt noget om det นะ เขาเนี่ยไม่ได้พูดอะไรสักอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะคะอ่ะทีนี้ noget นะยังจะเห็นได้บ่อยๆนะคะ ใช้กับคู่กับ adjective นะคะ จะวางอยู่หน้า adjective นะอ่ะยกตัวอย่างเช่น Du kan aldrig sige noget godt om mig นะคะ Du kan aldrig sige noget godt om mig นะ คุณเนี่ยไม่เคยที่จะพูดอะไรดีๆเกี่ยวกับฉันบ้างเลยนะคะอ่ะคำว่า godt นะคะก็เป็น adjective นะอ่ะหรือ Hvad skal du lave i weekenden นะคะ คุณจะทำอะไรในช่วงวันหยุดน่ะนะคะ Ikke noget særligt นะ Ikke noget særligt ไม่มีอะไรพิเศษหรอกนะคะ ไม่มีอะไรพิเศษหรอกนะ særligt ก็แปลว่าพิเศษนะคะ อันนี้มันจะค่อนข้างเป็นสำนวนนิดนึงนะคะ ikke noget นะคะ ikke noget นะ ก็คือไม่มีอะไร ไม่ได้ทำอะไรนะ เราอาจจะได้ยินบ่อยๆนะ เวลาใครถามนะ Hvad laver du นะคะ Hvad laver du ก็ ikke noget นะคะ คุณทำอะไรน่ะ ไม่ได้ทำอะไรนะคะ ไม่ได้ทำอะไร ต่อไปนะคะ nogen นะก็จะใช้อยู่หน้าคำนามเหมือนกันค่ะ แต่คำนามนั้นก็จะต้องอยู่ในรูปของที่อัวนะคะ หรือว่านำหน้าด้วย it เนาะแล้วประโยคก็จะต้องเป็นประโยคแบบปฏิเสธค่ะ ยกตัวอย่างเช่น Vi har aldrig haft nogen fjernsyn นะคะ Vi har aldrig haft nogen fjernsyn นะ พวกเราเนี่ยไม่เคยที่จะมีโทรทัศน์กันสักเครื่องเลยนะคะอ่ะ fjernsyn นะคะก็เป็นคำนามแบบที่อัวนะคะอ่ะก็ใช้กับ nogen แบบนี้นะคะอ่ะหรืออีกสักประโยคหนึ่งนะคะ Jeg og min kæreste har ikke nogen sted hvor vi kan være alene นะฉันกับแฟนของฉันไม่มีที่ที่อยู่ตามลำพังบ้างเลยนะคะอ่ะอาจจะไปในที่สาธารณะแล้วมีคนเยอะอะไรแบบนี้นะคะ หาที่ที่จะอยู่กันตามลำพังไม่ได้นะคำว่า sted นะคะก็แปลว่าที่นะคะอ่ะเป็นคำนามแบบที่อัวนะอ่ะก็จะใช้กับ nogen แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ nogen จะใช้กับคำนามที่นับไม่ได้ค่ะคำนามที่นับไม่ได้นะอ่าก็คือพวกอะไรน้ำใช่ไหมข้าวน้ำตาลอะไรแบบนี้นะคะ เราจะไปนับเป็นเม็ดๆไม่ได้นะคะ แบบนี้นะอ่ายกตัวอย่างเช่น
Jeg har nogen vin i køleskab.
Jeg har nogen vin i køleskab นะ ฉันน่ะมีไวน์อยู่บ้างในตู้เย็นนะคะ ฉันมีไวน์อยู่บ้างในตู้เย็นเนาะ Han vil gerne have noget vand เนาะ Han vil gerne have noget vand เนาะเขาเนี่ยอยากจะได้น้ำสักหน่อยนะคะ
Har du nogen tøj, jeg må låne?
Har du nogen tøj jeg må låne? คุณมีเสื้อผ้าให้ฉันยืมบ้างไหมนะคะ tøj นี่ก็เป็นนามนับไม่ได้นะคะอ่ะก็จะอยู่ในกลุ่มนี้ค่ะใช้ noget นะคะ แถมกันอีกนิดนึงนะคะคำว่า noget มันใช้อยู่ในสำนวนบ่อยๆนะคะอ่ะเช่น hvad for noget hvad for noget อะไรนะ่ะว่าไงนะนะคะอ่ะหรือ hvad er det for noget hvad er det for noget นะอันนั้นมันคืออะไรนะนะอันนั้นมันคืออะไรนะนะหรือ du siger noget du siger noget นะไอ้ที่จะพูดนะมันใช่เลยนะ ไอเดียดีมากเลยนะคะ du siger noget นะอ่ะหรือ noget i den stil นะคะ noget i den stil นะหมายถึงอะไรแบบนั้นอะไรประมาณนั้นนะคะ something like that นะอ่าเหมือนกับว่าสมมุติเราเจออะไรบินอยู่บนท้องฟ้านะ en fugl eller noget i den stil นะคะอันนั้นมันน่าจะเป็นนกนะหรือหรืออะไรสักอย่างแหละหรืออะไรสักอย่างที่มันคล้ายๆนกนะคะอ่ะเราก็ใช้ noget i den stil นะคะต่อไปนะตัวสุดท้ายนะคะ nogle นะ nogle นะคะจะออกเสียงได้อีกเสียงหนึ่งก็คือ nogen นะคะเหมือนกับตัวแรกเลยนะแต่สามารถใช้ได้ทั้งสองเสียงเลยค่ะจะ nogle หรือว่า nogen ก็ได้นะคะเดี๋ยวเรื่องเสียงเนี่ยเดี๋ยวก็ไต่ทิ้งคลิปวิดีโอของคนเดนมาร์กที่เขาสอนเรื่องออกเสียงของอันนี้ไว้ให้ข้างล่างนะคะไปดูกันได้ค่ะ Nogle นะคะจะใช้กับ อาจจะใช้นำหน้าคำนามที่เป็นพหูพจน์เท่านั้นนะคะ จะใช้นำหน้าคำนามที่เป็นพหูพจน์เท่านั้นนะ ในรูปของ ubestemt นะคะ จะใช้ในประโยคบอกเล่านะคะ จะใช้ในประโยคบอกเล่า ยกตัวอย่างเช่น
Jeg har nogle appelsiner, hvis du har lyst.
Jeg har nogle appelsiner, hvis du har lyst. ฉันมีส้มอยู่บ้างถ้าเธอต้องการนะ Nu spiser jeg nogle småkager. Nu spiser jeg nogle småkager. ฉันกินคุกกี้อยู่นะคะ ฉันกินคุกกี้อยู่จำนวนหนึ่งนะคะ ก็คือไม่ได้กินทั้งหมดอะ Nogle ก็คือกินไปบ้างนะคะ กระต่ายก็ไม่รู้จะแปลเป็นไทยยังไงเหมือนกันนะคะ แต่ก็คือให้ให้เรารู้สึกว่าอ่ากินไปอยู่จำนวนหนึ่งนะคะ ในความหมายของเขาเนาะ Nogle ก็มีอยู่เท่านี้เลยนะคะ ใช้นำหน้าคำนามที่เป็นพหูพจน์นะแค่นี้นะคะ ในประโยคแบบบอกเล่านะ ในประโยคแบบบอกเล่านะ แต่อย่าลืมนะคะ ถ้าเป็นประโยคคำถามในคำนามพหูพจน์ เราจะใช้ nogen แบบแรกนะคะ nogen แบบแรกที่ยกตัวอย่างไปตอนต้นเนาะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้กระต่ายขอคอมเมนต์รูปหัวใจไว้ให้ข้างล่างนะคะ ไว้คอยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆออกมาเนาะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย